อะไรคือ Hung parliament มาฟังกัน ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนชาวอังกฤษได้ลงคะแนนในวันพฤหัสบดีในการเลือกตั้งแบบสูสี ที่ไม่มีพรรคไหนจากไปพร้อมกับเสียงส่วนใหญ่ สามร้อยยี่สิบหก ที่นั่ง ผลที่ตามมาก็คือ Hung parliament บี บี ซี รายงานพรรคใดๆจะต้องการที่นั่งอย่างน้อย สามร้อยยี่สิบหก จาก หกร้อยห้าสิบ ที่นั่ง เพื่อให้สามารถปกครองด้วยเสียงส่วนใหญ่ตามข้อมูลของรัฐบาลอังกฤษ Hung parliament จะเกิดขึ้นเมื่อไม่มีพรรคใดชนะเสียงส่วนใหญ่ของที่นั่งทั้งหมดที่มีอยู่ในสภาสามัญชน ซึ่งเป็นสภาล่างของรัฐสภา Hung parliament ทำให้เกิดสถานการณ์ที่พรรคซึ่งมีที่นั่งมากกว่า อาจไม่มีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล ในสถานการณ์เช่นนี้ รัฐบาลผสมอาจจะเกิดขึ้นมา ด้วยการเจรจาต่อรองระหว่างพรรคพันธมิตรเพื่อรวบรวมที่นั่งให้ได้ สามร้อยยี่สิบหก ที่นั่ง